ว่า
ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับชาว
ถ้าเรารู้ว่าเรามีกรรมหนักตอนนี้เราก็อธิษฐานจิตว่าจะขอเป็นเจ้าภาพบวชพระในปีนี้หรือปีหน้ากี่รูปก็ตามกี่บาทก็ได้นะคะ
ตลาดสัมมกรนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่มาบอกบุญพี่น้อง
จะได้อานิสงส์ผลบุญทันทีโดยผู้ที่รับบุญกุศลนั้นไม่ต้องอนุโมทนามาโมทนาก็ได้บุญแล้ว
นะครับชาวหมู่บ้านสัมมกรและหมู่บ้านใกล้เคียง นะครับโดย มาบอกบุญงานอุปสมบทหมู่เพื่อทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล
เราอุทิศให้ใครก็ได้เขาได้รับบุญโดยไม่ต้องอนุโมทนาบุญเลยทีเดียว
นะครับแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ
เราก็บวชมาปีนี้เป็นปีที่สิบสองแล้วนะครับที่ตลาดสัมมกรนะครับก็ขอขอบคุณ
เป็นโอกาสดีนะคะที่ชายไทย
ครับขอขอบคุณทางตลาดสัมมกรนะครับขอบคุณทาง
ที่ มีความประสงค์ที่จะบวชเพื่อทดแทนคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และยังขาดปัจจัยที่จะ
ผู้จัดการตลาดและก็เจ้าของตลาด
บวชพระในโครงการนี้ผู้ที่จะเข้ามาบวชนั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
นะครับบริษัทสัมมกรจำกัด ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ทุกท่านด้วยนะครับที่
มาติดต่อลงทะเบียนบวชพระได้ที่ ทีมงานจิตอาสาคุณธรรมสพเอฟ
จุด
เอ็ม เก้าหนึ่งใจฟ้ากระปุกบุญทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ตลาดสัมมากรแห่งนี้
บอกบุญนะครับประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณทางวันนี้อาจารย์แมว
นะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคุณติ๊กและก็
แล้วก็พรนะครับมาบอกบุญอยู่ที่นี่
บริษัทสัมมากรนะคะ
ขอบคุณทีมงานใจฟ้ากระปุกบุญด้วยนะครับ
ที่ให้โอกาสได้
หากท่านจะร่วมบุญบวชนะครับเป็นธนาคารกสิกรไทย
มา ตั้งจุดประชาสัมพันธ์โครงการให้ใจได้บวชครั้งที่สิบสองของวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีนะคะ
นะครับ หมายเลขบัญชีนะครับกับโครงการบวชนะครับ
แล้วก็วันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมหลวงพ่อลงกฎจะมาที่นี่วันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมนะคะเดือนหน้า
ห้าศูนย์หก หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมากราบหลวงพ่อลงกฎวันเสาร์หน้านะคะ
สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับถ้าจะร่วมบุญกับทาง
ค่ะ
วัดพระบาทน้ำพุและทีมงานใจฟ้ากระปุกบุญของเราที่
สาธุเจ้าค่ะขอกราบอนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะในโครงการให้ใจได้บวช
นะครับ ได้มาร่วมบุญ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะขนมปังค่ะสาธุเจ้าค่ะขนมปังปี๊บมาม่าปลากระป๋อง
ครับสาธุนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ ครับอนุโมทนาบุญครับ
วันที่แปดกรกฎาคมนะคะวันที่แปดกรกฎาคม